อีกหนึ่งโครงการดีๆค่ะคุณผู้ชมค่ะกับโครงการวิปัสสนาธรรมนะคะเฉลิมพระเกียรติวัดเทพธรรมรังสีค่ะอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ไปติดตามชมกันค่ะ
วันนี้จะพาไปชมโครงการวิปัสสนากรรมฐานเฉลิมพระเกียรติวัดเทพธรรมรังษีอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ไปติดตามชมกันเลยครับ
ที่ทำปัจจุบันนี้คือโครงการอบรมผู้ช่วยวิปัสสนาจารย์เฉลิมฉลอง ในวาระที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ทรงคล้ายวันพระประสูติ วันที่28กรกฎาคม และโครงการต่อไปก็คือโครงการที่เฉลิมฉลองวันแม่คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ราชินีนาถในองค์รัชกาลที่9ในวันที่12สิงหา และโครงการต่อไปก็ โครงการพระวิปัสสนาจารย์ที่เฉลิมฉลอง วันพ่อแห่งชาติคือวันที่5ธันวาคม ถ้าท่านสาธุชนที่มาวัดเทพธรรมรังสีแห่งนี้ ก็เชิญชวนให้มากราบเคารพ พระประธานที่อุโบสถชื่อว่าพระพุทธเมตตาบรมจักรพรรดิซึ่งเป็นปางประธานพรทรงสุโขทัยที่ทรงเครื่องเป็นเนื้อนวโลหะปิดทองทั้งองค์
โครงการวิปัสสนาสัญจร ได้เกิดขึ้นโดยกองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยในพระสังฆราชูปถัมภ์โดยมีหลักสูตรอบรมผู้ช่วยพระวิปัสสนาจารย์และพระวิปัสสนาจารย์ เพื่อสร้างพระวิปัสสนาจารย์และผู้ช่วยพระวิปัสสนาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถทั้งทางด้านปริยัติและปฏิบัติและปฏิเวธค่ะ ทั้งนี้เพื่อนำวัตถุประสงค์นี้ไปเผยแพร่ในชุมชน
การอบรมพระวิปัสสนาจารย์และผู้ช่วยพระวิปัสสนาจารย์ในครั้งนี้เป็นรุ่นที่หนึ่งที่จัดขึ้นณวัดเทพธรรมรังสีโดยมีจุดประสงค์หลักในการที่จะเฉลิมฉลองถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระมหาวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงมีพระบารมีต่อชาวไทยอย่างล้นพ้น
มีแรงจูงใจมากที่จะเข้าร่วมการอบรม เนื่องจากว่าเป็นหลักสูตรที่จะทำให้จิตใจสงบ มีสมาธิ เกิดปัญญา จะได้นำหลักธรรม และการปฏิบัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปเผยแผ่ แก่ประชาชนที่สนใจทั่วไป
หนูก็อยากจะแนะนำว่าให้เข้ามารับการฝึกอบรมเถอะ จะได้มากได้น้อยอย่างน้อยเราก็ได้ประสบการณ์ชีวิตละ ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเราได้การฝึกอบรมธรรมะแบบ ตามหลักการของพระพุทธเจ้า
จากการที่ได้เข้าร่วมโครงการ อบรมผู้ช่วยพระวิปัสสนาจารย์ในครั้งนี้นะคะ ก็ได้เรื่องของการเรียนรู้หลักธรรมค่ะ หลักปริยัติปฏิบัติและปฏิเวธค่ะ เราเรียนรู้ในเรื่องของหลักธรรมที่ถูกต้องตามพระคัมภีร์พระไตรปิฎกนะคะ
9 ถึง 12 ก็มีการปฏิบัติธรรมต่อเพื่อเป็นกุศลให้พระพันปีหลวงนะครับในที่วัดเทพธรรมรังสีที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็อยากเชิญชวนพุทธศาสนิกชนที่ได้รับทราบนะครับ มาร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อบำเพ็ญกุศลกันต่อไปได้นะครับ
คณกิจมัชฌิมา The People Show รายงานจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
นอกจาก